สร้างตำนานตลอด Say hi นะคะ Say hi ทุกคนนะคะ คิดถึงกันไหม แต่วันนี้ที่ก็จะแบบคิดว่าจะเก็บของบางส่วนนะคะ ไปคอนโดด้วยเพราะว่า ไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว ซื้อน้ำหนักกระเป๋าไปตั้งสามสิบห้าโล Say hi พี่ที่คนสวยพี่ที่ถอดวิกให้ดูหน่อย <laughs> ไม่ถึง ไม่ถึงเก้าถัง ร้องเพลงให้ฟังหน่อยครับ เพลงอะไรดีคะ <laughs> ฮ่าช็อตมาอีกละ ร้องเพราะค่ะ ทุกคนพี่กุลจะให้ร้องเพลงอ่ะ ทุกคนคิดว่ายังไงดี <laughs> ให้คุณชาสอนร้องเพลงใช่ไหม เดี๋ยวไปให้ชาลอตสอน ร้องเพลงเพราะมากเอาอะไรมาไม่เพราะเออใช่ไหมล่ะ เพลงอะไรอ่ะ There was a time that I was alone, nowhere to go and no place to call home. My only friend was the man in the moon, even the เอาจำเนื้อไม่ได้ละ Then when I closed my eye, I saw a shadow flying high. He came to me with the sweetest smile, told me he wanted to talk for a while. He said, Peter Pan, that's what they call me. I promise that I'll never be lonely ever since that day. I am a lost boy from Neverland, usually hanging out with Peter Pan. And when the call play in the woods, always on a run from Captain Hook. Run, run, lost boy, they say to me, away from all of reality. Neverland is home to lost boys like me, and lost boys like me are free. <laughs> ทุกคน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ที่ชอบนะคะ เพลง Lost Boy เขินเลย เพลงหล่อเลยอะพักพักบ้าง เพลงเนี้ยพักบ้าง ไม่ไม่ดีเลยดีเลย ทุกคนที่ยอมรับค่ะว่าดีอะ ร้องกับไมค์ไม่เป็นเดี๋ยวไปฝึกก่อนนะ ไปฝึกก่อน ฝึกควบคุมเสียงตัวเองตอนไม่ได้ยินเสียงตัวเองก่อน ก็คือดี้อะไม่ได้ยินเสียงตัวเองปุ๊บดี้ก็จะควบคุมเสียงตัวเองไม่ได้ไงนึกออกปะ ทุกคนนึกออกใช่ปะ อบอุ่นเวอร์แต่งงานกับหนูไหมอุ้ยจะดีหรอชวนแต่งงานแล้วหรอ งวดนี้อะไรงวดนี้ไม่ขอญาตขอญาตเหรอ ได้อยู่เด้อใช่ไหม ผู้สาวขาเลาะเหรอ เมื่อกี้เหมือนดีสตาร์คอมเมนต์ไว้มันก็เลยขึ้นช้านิดนึงนะคะ หนึ่งอัลบั้มเลยเหรอ จะดีเหรอ แล้วก็ตอนแรกอะวันนั้นอีกเพลงหนึ่งที่ดีเตรียมไปก็คือเพลง Thousand Years ด้วยที่เป็นเพลงที่ดีชอบเหมือนกัน Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? Watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I ที่ร้องถูกปะวะ <laughs> I love you for a thousand years. I love you for a thousand more. <clears throat> เฮ้ยทุกคนเรื่องตลกอย่างนึงเดี๋ยวเล่าอะไรให้ฟัง <laughs> ตอนที่อยู่บนเวทีใช่ปะมันก็จะแบบว่ามีแบบน้องๆ เอฟ ซี หรือชาวด้อมอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ให้ของใช่ปะให้เงินบ้างให้แหวนบ้างให้ขนมบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ปะ แล้วเหมือนแบบดี้ก็รับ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 มาเยอะมากแล้วดี้ก็แบบบางอย่างแล้วอาจจะไม่ทันได้มองดีๆนึกออกปะ แล้วทีเนี้ย อะไรพี่ปอนมาเหรอ <laughs> แล้วทีเนี้ย ดี้อ่ะ ก็กลับมา ห้องใช่ปะแล้วก็นอนตื่นเช้ามาตามสภาพที่ทุกคนได้เห็น กูเห็นร้องเพราะแต่ในไอจีนี่แหละ <laughs> เลยหูจะหนวก แม่ มันคือภาพลักษณ์ที่เราแบบว่า <laughs> ทำให้มันเป็นภาพจำแม่นึกออกไหม <laughs> ฟิลเตอร์ไอจีช่วยเรื่องเสียงด้วยเหรอคะ แม่ กดไลค์คอมเมนต์เลย <laughs> แล้วทีเนี้ย พอดีอ่ะ พอดีอ่ะ เปิดของขวัญดูใช่ป่ะว่าแบบเอ้ยได้อะไรบ้างนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีถุงซีลเว้ยเป็นเหมือนถุงซิปล็อกอยู่ถุงหนึ่ง ที่เราก็แบบเฮ้ยข้างในคืออะไรวะของมันแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย มันดูค่อนข้างที่จะแปลกแล้วมันก็ถูกพับพับพับมา เป็นถุงซิปล็อกที่พับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็ไม่เห็นข้างในไม่ชัดแล้วก็รีบเปิดดูว่ามันคืออะไร มันก็มาเป็นแนวแบบสีเขียวๆลักษณะมันก็จะมีความแบบเป็นใบๆค่อนข้างที่จะเป็นปึก ใบก็คือแบบทบกันเป็นปึกเลย นี่ก็แบบแอะ เริ่มไม่ใช่ละ ใบแล้ววะ นี่ก็เลยยื่นให้พี่เต่าดู ใบท่อมมาเป็นปึกเลยจ้า นี่แบบได้เหรอวะ ถามจริง เอาใบท่อมมาให้อย่างนี้กันเลย แล้วคือยื่นให้เนี่ย คือจะให้นี่กินตอนไหนอ่ะบนเวทีเหรอ คือแบบนี่ตลกมากจริงๆอ่ะ โอ้ใครเป็นคนให้อ่ะตลกมากเลย โอ้ยคันตา ยีกันสะบัดเลยโอ้ได้มาเป็นปึกเลยอ่ะตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่ห้องอยู่เลยเอาไปไว้ที่คอนโดแล้วมีใครสนใจนะคะ <laughs> มาที่ห้องได้นะสนใจอ่ะเดี๋ยวแบ่งใบให้ <laughs> ตาหวานเลย งงมากอะทุกคนบางทีที่ก็ไม่ได้กินอะไรเลยนะแต่คนก็ทักว่าแบบ ทำไมที่ตาหวานหวานอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆนี่ก็เป็นคนตาหวานอยู่แล้วปะ ก็นึกว่าจะโดนใครทำของเออมันพับมาแบบเหมือนเป็นของอะไรสักอย่างข้างในที่ดูแบบขลังๆแปลกๆอะสีแบบเขียวๆทะมึนทะมึนมืดๆแล้วก็แบบซ้อนๆกันเยอะๆใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมไม่รู้ว่าโอ๊ยของอะไรปะวะน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเปิดมาก็คือใบท่อม <laughs> นี่ก็แบบพี่เต๋าดูดิดูคนมันสรรหาให้มาน่ะ ไปซื้อมาจากไหนกันน่ะ อาจจะเป็นแผนของฉัน เธอกินไปกี่ใบไม่ได้กินใบเลย แบ่งให้พี่มาก็ได้ใช่ไหมเดี๋ยวเอาไปแบ่งเดี๋ยวเอาไปแบ่ง ใจละลายเวอร์จริงเหรอ จริงปะเราไม่เขินหรอกนะ ถึงจะดูอยู่แต่เราก็ไม่เขินหรอก เพราะเรามันโคตรจะเก่งเลย <coughs> เปล่าค่ะแฮงจากเมื่อวานต่อมาเรื่อยๆ ใช่ ทีน่า say hi ก่อน Hello miss you so so much ขวัญใจชาวใบสะบัดเลยโอ้ จริง ทุกคนงวดนี้เลขอะไรดีอ่ะ มีใครแบบจะแชร์ไหม จะไปซื้อในหงทองเอาดีๆ ทำไมดี้ถึงชอบฟังเพลงแค่มีเธอไปเดินเตะคลื่นทะเลด้วยกัน เห็นฟังทุกเช้ากลางวันเย็นอาบน้ำนั่งรถกินข้าวกันนอน